ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มีข่าวดีมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับ2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเลยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับได้มีโอกาสเข้าไปดูนะครับช่องของน้องเอื้องลูกสาวของคุณครูนภาพรนะครับซึ่งถ้าใครจำได้เนี่ยคุณครูนภาพรก็คือคุณครูคนแรกเลยนะครับที่พาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าสู่เส้นทางของการประกวดร้องเพลงนั่นเองครับข่าวดีนั่นก็คือเราทราบข่าวมาว่าตอนนี้นะครับเชื้อมะเร็งของคุณครูนภาพรเนี่ยตอนนี้หายไปแล้วนะทุกคนหายไปแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้เห็นคุณครูแล้วก็น้องเอื้องเนี่ยได้มีการพูดบอกว่าแต่ก็ยังต้องรักษานะครับกับแผนการทางแพทย์อยู่นั่นเองอันนี้เราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข่าวดีของเหล่าบรรดา FC แฟนคลับก็คือใจชื้นขึ้นมาครับที่เห็นคุณครูนภาพรเนี่ยหน้าตาสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความแบบใจฟูนะที่ได้ยินข่าวว่าคุณครูเนี่ยไม่มีเชื้อโรคร้ายแล้วนั่นเองครับทุกคนแต่ว่าก็ยังคงต้องรักษาตัวเองแล้วก็ รักษาตามแพทย์สั่งอยู่นั่นเองนะครับทุกคนต้องทานยาต้องอะไรแบบนี้ให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อเนี่ยกลับมาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับทุกคนเนาะวันนี้ข่าวดีสำหรับทุกๆคนนะครับแฟนคลับ FC เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่กันเลยนะครับบอกว่า ขอให้คุณครูหายไวๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปนะขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองคุณครูหายไวๆนะคะแค่ได้ยินข่าวว่าไม่มีเชื้อแล้วเนี่ยก็ดีใจแล้วค่ะขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองแม่ครูนะครับคนที่ทำบุญสร้างแต่ความดีเทวดาคุ้มครองขอให้แม่ครูและครอบครัวปลอดภัยทุกคนครับซึ่งต้องบอกว่านะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอุ้มอิ่มนะครับก็ได้มีการติดตามน้องเอื้องอยู่นะมีการติดตามช่องของน้องเอื้องลูกสาวของคุณครูนภาพรอยู่เรื่อยๆเราก็เอ๊ะไม่เห็นอัพคลิปวิดีโอสักทีเหมือนกับว่าหายไปเลยนะไม่ค่อยได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับอาการของคุณครูนภาพรสืบทราบมาว่านะครับคุณครูนภาพรเนี่ยก็ได้รักษาตัวนะครับแล้วก็ได้มีการเข้าไปรับการผ่าตัดนั่นเองซึ่งน้องเอื้องเนี่ยก็เป็นโอ้โหลูกกตัญญูนะครับดูแลแม่อย่างดีเลยเราได้เห็นว่า น้องเอื้องเนี่ยครับทุกคนได้เป็นคนดูแลแม่ครูนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แม่ครูเนี่ยเหมือนกับวูบนะครับวูบไปช่วงหนึ่งเหมือนกับว่าอาการแบบคือหัวใจเต้นผิดจังหวะใช่ไหมครับที่เราได้ดูกันเนาะแล้วครูเอื้องเนี่ยก็เป็นคนดูแลแล้วก็พาคุณแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับทุกคนเนาะต้องขอยกนิ้วโป้งให้เลยกับการเป็นลูกดีเด่นเลยก็ว่าได้สำหรับครูเอื้องนะครับลูกสาวครูนภาพรดูแลคุณแม่ดีมากๆนะครับ ยกนิ้วโป้งให้เลยนะแล้วก็เราจะได้เห็นว่าพาคุณแม่ไปหาคุณหมออยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับน้องเอื้องนะครับก็ขอให้บุญรักษาคุณครูด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะซึ่งตอนนี้นะครับคุณครูคืออุ้มอิ่มเห็นหน้าตาแล้วแบบหน้าตาสดใส นะครับแล้วก็เหมือนคนแบบหายป่วยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ให้คีโมแล้วนะครับที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ทำความเข้าใจเนาะคือตอนนี้ ไม่ได้มีการให้คีโมแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องยังได้รับการรักษาอยู่นะครับอาจจะมีการทานยาตามคุณหมอสั่งอะไรแบบนี้นะครับที่อุ้มอิ่มเข้าใจเนาะเราก็ไม่เข้าใจทางการแพทย์สักเท่าไหร่นักนะครับแต่ที่ดีใจก็คือเราได้ยินจากปากคุณครูแล้วก็น้องเอื้องว่าคุณครูเนี่ย ไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วอันนี้คือสบายใจขึ้นนะครับขอให้เชื้อเนี้ยมันหายไปจากคุณครูเลยนะครับขอให้อย่ากลับมาอีกนะขอให้แบบว่านะสุขภาพคุณครูเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยขอให้เชื้อมะเร็งเนี่ยอย่ากลับมาอีกนั่นเองนะทุกคนเนาะสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือแบบนั้นอยากเห็นภาพคุณครูเนี่ยอยู่กับเราแบบว่าโอ้โหไปตลอดเลยอยากให้ดูความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งไปนานๆเลยนะครับเนาะอีกเรื่องที่2ครับที่น่ายินดีครับคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยที่น้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรได้มีการอัพเอาไว้นะครับคุณครูได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็คือคุณครูเนี่ยได้มีการทราบเรื่องด้วยกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนั่นก็คือปัญหาในครอบครัวนั่นเองอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่นะครับว่าปัญหาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งคุณครูไม่เคยเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโพสต์อะไรแบบนี้มาก่อนนะครับคุณครูก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเหมือนกันแล้วก็อวยพรว่าขอให้น้องผ่านพ้นมันไปได้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนั่นเองคุณครูนภาพรก็ได้มีการ อวยพรให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ไปนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกครับวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่คุณครูนภาพรอวยพรให้กับน้องเนี่ย เมื่อวันที่เกิดเหตุหลังจากนั้นเรื่องราวก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่แหละครับทุกคนคุณครูที่เขาเรียกว่าอะไรอะคอย อุ๋งอิ๋งเป็นคนดีนะครับน้องก็จะมีอะไรที่ปกปักรักษานะครับอย่างคุณครูที่แบบว่าเคยสอนน้องมาที่เคยแบบว่าพาน้องเนี่ยเข้าสู่วงการการประกวดร้องเพลงเนี่ยก็ยังไม่ลืมแล้วก็ห่วงใยตลอดแล้วคุณครูเอื้องคุณครูนภาพรเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยพอทราบข่าวน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงน้องเช่นเดียวกันนะครับทุกคนและวันนี้วันที่19วันนี้20แล้วเมื่อวานนี้คุณครูนภาพรเหมือนกับว่าได้ไปพบแล้วก็เลือกวิธีรักษาเนาะอย่างที่เราได้ทราบกันดีถ้าใครได้ดูคลิปคุณครูนภาพรวันที่19คุณครูก็ไปพบหมออีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนกับให้ลูกๆนะเลือกวิธีการรักษาในอนาคตนั่นเองนะครับเนาะแค่เราทราบว่าเชื้อมะเร็งหายไปแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกดีใจแล้วรู้สึกดีใจแทนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ เห็นครูเอื้องได้ออกมาอัดคลิปอีกหนึ่งครั้งเราก็รู้สึกดีใจแล้วว่าอย่าหายไปไหนนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเราติดตามนะเราติดตามครูเอื้องอยู่ติดตามน้องเอื้องอยู่ว่า อัปเดตอาการทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือหายไปแบบพักใหญ่เลยหลายคนก็เป็นห่วงทีนี้พอมาอัปเดตคลิปวิดีโอของคุณครูนภาพรเนี่ยแฟนคลับก็ใจชื้นนะครับเข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยนะขอให้แม่ครูหายเร็วๆสู้ๆนะครับ สวัสดีค่ะน้องเอื้องนะครับและแม่ครูคือคนที่สอนอุ๋งอิ๋งเป็นคน ร้องเพลงดีมีบุคลิกมั่นใจมากตั้งแต่เด็กนะครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าการที่น้องเข้าสู่เส้นทางการประกวดนะครับคือคุณครูเลยเนาะเป็นคนแรกเลยที่พาน้องไปออกรายการดังแล้วก็พาน้องเนี่ยเข้าสู่วงการการประกวดร้องเพลงครับสร้างความมั่นใจตั้งแต่เด็กให้กับน้องครับเนาะทุกคนแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งแหละเดี๋ยวก็น่าจะมีโอกาสที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ไปกราบคุณครูนภาพรสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าน้องคือคิวแบบต้องบิน บินปุ๊บกลับมาแสดงบนเวทีไปถ่าย MV อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าคิวของน้องคือแบบ แทบจะไม่มีช่องว่างในการไปไหนเลยเพราะฉะนั้นแล้วน้องเนี่ยต้อง plan เวลาแบบตลอดระยะเวลาเลยนะครับบางคนบอกว่าอยากให้น้องเนี่ยไปเยี่ยมคุณครูใช่ไหมครับอุ้มอิมคิดว่ามีโอกาสนั้นแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ถือว่าบุญรักษาคุณครูนะครับคุณครูก็หายจากเชื้อมะเร็งแล้วก็ขอให้เชื้อนี้อย่ากลับมาอีกนะครับขอให้ผลบุญเนาะที่อุ้มอิมข่าวกระแสได้ทำมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ขอให้คุณครูเนาะหายป่วยในเร็ววันนะครับขอให้คุณครูไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับอยู่กับลูกหลานแบบนี้ไปตลอดนะครับมีโอกาสอยากไปอยู่นะครับทุกคนอยากไปเยี่ยมคุณครูอยู่นะครับแล้วก็ ทราบมาว่านะครับคุณครูเนี่ย เป็นคนที่ใจเข้มแข็งมากแล้วก็มีกำลังใจที่ดีมากในการต่อสู้แล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเป็นแรงบันดาลใจในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับก็ขอให้คุณครูหายป่วยเร็วๆหายป่วยในเร็ววันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับขอคนละ1คอมเมนต์ส่งกำลังใจครับไปให้น้องเอื้องนะครับลูกสาวครูนภาพรแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คุณครูนภาพรอุ่นชัยด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ